สดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลิลลี่
ชื่อนางสาวลมชลีอมพรไพบูลย์ค่ะชื่อเล่นชื่อลิลลี่นะคะ
คุณลิลลี่ชอบเพลงแนวไหนคะ
จริงๆอยากร้องเพลงไทยได้ค่ะร้องเพลงไทยไม่ได้เลย
อ้าวเหรอ อุ้ยนี่ฉันคุยกับคนร้องเพลงต่างชาติอยู่เหรอเนี่ย
ก่อนที่จะไปฟังเคล็ดลับและเทคนิคดีๆ จากครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี.com นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสำหรับท่านที่ดูผ่านช่อง YouTube นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งสั่นด้วยค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับและเทคนิคดีๆ และเป็นกำลังใจให้กับครู ได้ผลิตคลิปดีๆ ให้ความรู้กับผู้ที่รักเสียงเพลงทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ยนี่ฉันคุยกับคนร้องเพลงต่างชาติอยู่เหรอเนี่ยร้องเพลงประเทศ
ไม่คือ เมื่อก่อนหนูก็เป็นนักร้องแต่ว่าหนูจะร้องแต่เพลงเร็วสากลแล้วก็จีน
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่าฮะ
ก็คือ เหมือนทำในหน้าที่อะค่ะว่า ต้องร้องเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้แต่คือถ้าให้หนูร้องทั่วๆไปหนูร้องไม่ได้ขึ้นเสียงสูงไม่ได้
อ่าอ่า ว่า แสดงว่าร้องเพลงจีนเป็นอาชีพ อ๋อ
ก็ไปร้องอยู่แถว มาเลย์อะค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าก็ร้องเล่นๆแบบไม่ได้จริงแต่คือไม่ได้เรียนไม่เคยเรียนร้องเพลง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แต่ก็เป็นอาชีพได้
ประมาณ
แต่ไม่เคยร้องเพลงไทย
ไม่เคย
เหรอ
ไม่ค่อยได้ร้องแล้วก็ร้องเพลงไม่ร้องเพลงช้าไม่ได้ร้องเพลงช้าด้วยค่ะ ร้องแต่เพลงเร็ว
เหรอ เพลงเร็วที่ร้องเพลงอะไรคะ ลองร้องให้ครูฟังสักนิดได้ไหมเพลงประเทศอะไร แล้วเร็วยังไง อยากรู้
ๆก็พวกเพลงจีน
อ่ะขอเพลงหนึ่งขอเพลงหนึ่ง
เพลงจีนช้าที่เขามารีมิกแบบร้องในผับอย่างเงี้ยค่ะ
ยกตัวอย่างให้สักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
เหมือน我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵
อ๋อ อ๋อเคยฟังละ
ประมาณเนี้ยค่ะ
เสียงมีความแหบออกมาเนาะ
เสียงแหบมาก
พักผ่อนน้อย จะด้วยเนาะอาจจะด้วยหรือเปล่าอ่ะทีนี้
ค่ะ ทานเหล้าเยอะ
จากเสียงที่ครูฟังเนี่ยไม่ได้แหบ แค่เรื่องพักผ่อนน้อยอย่างเดียวแต่เป็นการใช้คอผิด
ค่ะ
เพราะคุณลิลลี่ไม่เคยเปิดคอการเปิดคอเนี่ยมันเหมือนกับการหาวอะค่ะตอนที่เราหาว ลมมันจะเข้าแบบวืบเย็นที่คอเลยหรือตอนที่เรากำลังจะจามอะค่ะ อย่างเวลาผัดกะเพราแม่ผัดกะเพรา แล้วแบบเข้าจมูกแล้ว เนี่ยไอ้ก่อนจะฮาร์ดเนี่ยมันดูดเข้าไปเนี่ยคือการเปิดคอถ้าคุณลิลลี่ใช้วิธีการนี้มานานมากมันจะกลายเป็นการติด เหมือนกับเด็ก น้องน้องฟู่เฉินเนี่ยที่มาเรียนกับครูเนี่ย จากสุรินทร์เนี่ยเขาจะพูดอย่างนี้ตลอดเวลาครูครับ วันนี้ฟู่อะมาตั้งแต่เช้า จะเป็นตรงนี้ค่ะที่ถูกบีบ จะเป็นตรงนี้ที่ถูกบีบเหมือนอย่างเช่นเมื่อสักครู่ครูลิลลี่ร้อง แบบเมียวเมียวเมียวเสียงไม่ได้ออกมาจากที่ที่ถูกต้องเลยค่ะมันไม่ได้ผ่านหลอดเสียงมาแบบโฟลว์เลยมันถูกเก็บไว้ตรงเนี้ยเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
ตรงนี้
ใช่ดังนั้นต้องเปิดคอค่ะ ด้วยการ ฝึกหายใจดูดลมเข้าไป อ้าปากแล้วดูดลมดัง ลองดูค่ะ เย็นไหมเย็นที่นี่ไหม ค่ะ แล้วลองร้องคำว่าเมียวเมียวเมียว
เมียว
เห็นไหมยังใช้ตรงนี้อยู่ยังใช้ตรงนี้อยู่
เมียว
ดูรูปปากนะเมียว เมีย
เมีย
ว
ว
เมียว
เมียว
คุณลิลลี่ทำเสียงนี้ ชู ช
ชู ไม่ได้
ให้ออกสระอูให้ได้ชู
ชู
มาเรื่อยๆค่ะขอดังขึ้นค่ะชู เห็นไหมเป็นเสียงมันผิวปากเลย เพราะว่า ใช้ตรงนี้จนชิน ใต้เนี้ยมันถูกบีบไว้ต้องเปิดมันออกมา
ค่ะ
ด้วยคำพวกนี้อย่างที่ครูบอก คำว่าเหมียวนะคำว่าเหมียวครูก็เคยเอามาสอน คำว่าเหมียวอ่ะมันจะผสมกันมี
ค่ะ
ทุ้ม กลางและแหลมคำเดียวนะ เหมียว ได้ยินเสียงแหลมไหมว่าเมียวอูแล้วก็เมียวเนี่ยออกเสียงแหลมแล้วก็พออูเนี่ยมันจะเป็นทุ้มๆแล้วก็จะมีกลางอยู่นั้นระหว่างกับ ก่อนที่เราจะห่อปากเข้าเมียว ฝึกอย่างนี้ให้ได้ออกเสียงสระอูชู ให้มันดังอย่างนี้นะคะเหมือน ถ้าทำมืออย่างนี้คือดังถ้าทำมืออย่างนี้คือเบาลงดังขึ้นเบาลงชู เมียว ให้ออกเสียงแบบนี้ให้ได้ ตรงนี้คลายมันออกมา
ค่ะ
ที่เกร็งอยู่นะคะ ปลดปล่อยให้มันเป็นอิสระ เหมือนกับเราพูดธรรมดาแล้วอะเหมียว ให้มันเป็นอิสระแบบนั้นให้ได้เพราะไม่งั้น
หนู
คอคุณ
หนูชอบเก่ง
เลิกชอบเลิกชอบอันดับแรก
ชอบเก่ง
เลิกชอบก่อนจากการสื่อสารก่อนเลยเพราะเราชอบพูดว่า ชอบเกร็งชอบลืมเนื้อ ชอบกลัวชอบตื่นเต้นน่ะจริงๆเราไม่ชอบเลยสักอย่างแต่เราชอบพูดคำว่าชอบขึ้นมาก่อนดังนั้นคุณลิลลี่ ต้อง
ค่ะ
คลายความเกร็งออกมา ให้
อืม
ช่องคอของเราเป็นอิสระเราต้องบอกกับตัวเองอย่างนี้นะคะ คลายความเกร็งออกมาทุกทุกครั้งที่ฉันร้องเพลง จะเป็นการปลดปล่อย เสียงเพลงทำให้ฉันมีความสุขเสียงเพลงทำให้ผู้คนผ่อนคลายทุกครั้งที่ร้องเพลงฉันรู้สึกถึงการปลดปล่อย และ เสียงของฉันเป็นอิสระอย่างที่ฉันต้องการให้เป็น คลายทุกความเกรงออก เพราะไม่งั้นทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเมื่ออายุเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคุณลิลลี่จะกลายเป็นคนที่ เสียงกระซิบค่ะ คือมันจะไม่มีเสียงจะพูดน่ะ
อืม
มันก็จะเป็นแบบ แม่ แล้วไม่ได้ข้าวยัง แม่ เปิดประตูบ้านให้หน่อย ร้องเพลงก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันมันก็จะเป็นแข่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจ อึดอัดไปหมดเลยแต่การร้องเพลงเราต้อง เป็นอิสระ มีการปลดปล่อยจากทุกคำแล้วมีความสุขกับมัน วันนี้อยากจะร้องเพลงไทยอะไรชื่อเพลงอะไรให้ได้คะ
อยากร้องเพลงสิ่งของค่ะ
ของเคลียร์เนาะ
ใช่
ของเคลียร์มันร้องว่า
ฉันที่เคยโดนทำร้ายมา
ฉันที่เคยโดนทำร้ายมา เหมือนของไม่มีคุณค่าใด อ่ะเหล่านี้ลองร้องสิ
ร้องไม่ได้เหมือนกันค่ะครูแต่ว่า
เสี
อยากคือชอบเพลงนี้
ยงสูงมากนะเพลงนี้ เพราะว่าเลนส์เสียงของเคลียร์เขาสูง
อืม
เป็นสิ่งของไม่มีชีวิตข้างในบุบสลายจนเกินจะคิดเยียวยาจนเมื่อฉันได้มาเจอกับเธอ คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง ถูกไหมตรงนี้มันจะสูงมากกลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้น ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกันแล้วมีอีกท่อนหนึ่งที่เธอยอมรักกันขึ้นไปอีก โอ้โหแล้วเสียงร้องตอนนี้ยังเป็นแบบนี้เลยแล้วพอจะร้องเพลงที่มันสูงมาก
หนูร้องไม่ได้เลยแล้วหนูอยากร้องให้มันได้ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ
โอ้โห ต้องมาเรียนนะคะ
ค่ะใช่
เพราะว่าถ้าภายในครึ่งชั่วโมงนี้ครู ครูยังไม่สามารถพาไปได้เพราะว่าเพลงมันสูงแล้วเสียงคุณลิลลี่ร้องออกมาก็เป็น
ใช่ใช่เข้าใจกับคุณ
ครูต้องมาแก้เรื่องนี้ให้ก่อนถ้าแก้เรื่องนี้ให้ได้แล้วถึงจะร้องได้แต่คุณ
ค่ะ แค่ต้องเปิดคอก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะแก้เรื่องเปิดคอให้ก่อนแล้วครูถึงจะ สอนให้ร้องเพลงนี้แต่คุณลิลลี่จะต้อง น่าจะต้องลดโน้ตมาประมาณ1โน้ตหรือโน้ตครึ่ง เพราะว่าเสียงพูดคุณลิลลี่เนี่ยก็
อืม
range เสียงหนากว่าเขา
ค่ะ ค่ะ
หนาต่ำกว่าเขาส่วนของเขามันสูงมากขนาดครูร้องเมื่อกี้ครูยังต้องหลบเสียงขึ้นไปเลยอะค่ะ อันดับแรกคือต้องแก้เรื่องนี้ก่อนค่ะถึงจะร้องเพลงแบบนี้ได้ไม่ใช่แค่เพลงแบบนี้นะเพลงทุกเพลงเลย
อืม ค่ะ
แต่ถ้าแก้แล้วจะร้องได้ดีขึ้น
จริง
ถ้าแก้แล้วจะร้องได้ดีขึ้นทุกๆอย่างที่ครูสอนเป็นศาสตร์ของ NLP นะคะแต่ครู อาจจะไม่อธิบายว่า NLP คืออะไรครูจะบอกสั้นๆว่า NLP คือศาสตร์มหัศจรรย์ที่สามารถทำให้คุณไปถึงเป้าหมาย ได้แบบรวดเร็วลัดขั้นตอนและเป็นวิทยาศาสตร์ ครูจะใช้วิชา จิตวิทยาบวกกับวิทยาศาสตร์บวกกับประสบการณ์การร้องเพลงและการสอนของครูมารวมกันแล้วก็ให้เป็นองค์ความรู้กลับไป วิธีการที่ครูสอนแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะแล้วแต่ว่าปัญหาใครมาแบบไหนแต่ตอนนี้ สิ่งที่ครูรู้เลยคือคุณลิลลี่ มีปัญหาเรื่องตรงนี้ต่อให้พูดคุณลิลลี่ก็พูดจากตรงนี้เหมือนกันค่ะ ถูกไหม
ใช่ใช่
การออกเสียงก่อนนะคะเมื่อออกเสียงชัด เราถึงจะปล่อยลมออกมาได้อย่าง ลื่นๆง่ายๆลื่นๆง่ายๆแล้วก็ ครูจะมีวิธีการสอนเพื่อปลดล็อกตัวนี้แต่ตอนนี้ ก็ทำเสียงชูไปก่อนชูเหมียวเหมียวพูดให้มันช้าช้าลงใช่ ชู เนี่ยค่ะให้มันดังเบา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 เพื่อปล่อยลมให้มันค่อยๆคลาย เพราะว่าสิ่งที่คุณลิลลี่ทำมานานแล้วเนี่ยมันจึงกลายเป็นนิสัย
อืม ค่ะ
เหมือนกับเราออกกำลังกายแล้วเราฝึกฝนมันเนี่ยตรงนี้มันถูกออกกำลังกายมันก็เลยกลายเป็นความเคยชินมันติดไปแล้วมันติดไปแล้วแต่ตอนแก้เนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกันแต่ครูจะแก้ครูแก้ให้ได้แต่ว่าตอนนี้แก้ไม่ได้
อืม
<laughs> ถ้าแต่ตอนนี้เลย
ต้องใช้เวลาใช่ไหม
ถ้าภายตอนนี้เลยครูแก้ไม่ได้แต่ครูรู้ปัญหาแต่ครูรู้ปัญหา
ค่ะ
ซึ่งเพลงนี้ถ้าอยากจะร้องต้องลดคีย์แล้วถึงจะสบายขึ้น แล้ววันนี้อยากจะแชร์ประสบการณ์การที่ได้มาเรียนออนไลน์เนี่ยผ่านสกายกันกับเพื่อนๆที่หน้าเพจอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ก็
ก็ขอบคุณคุณครูมากค่ะคุณครูน่ารักมาก
โอ้โหขอบคุณค่ะ
ให้ความรู้
ค่ะวันนี้
ให้ความรู้แบบไม่ค่ะ
ให้ความรู้แบบอะไรนะ
ให้ความรู้แบบ เต็มที่เลยอะค่ะ
อ๋อเน็ตเสียงมันขาดหายไป
ใช่
คือครูจะไม่กักกับลูกศิษย์ทุกคนเลยค่ะถ้ายิ่งใครตัดสินใจมาเรียนกับครูเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาเห็นคุณค่าและเขาเชื่อในความเป็นเรา
ค่ะ
ในเมื่อเขาให้คุณค่ากับความเชื่อมาเนี่ย ครูจะทำและรักษาสิ่งนี้ให้ดีที่สุดทุกๆคนเนี่ยไม่มีการแบ่งด้วยว่า เธอรวยกว่าเธอจนกว่าเธอมาไกลกว่าเธอมาใกล้กว่าทุกคนได้เท่ากันหมดแต่ว่าทุกๆอย่างเนี่ยครูจะต้องมองโฟกัสไปที่ปัญหาก่อนแล้วครูจะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างไรอันนั้นนะคือเป็นโจทย์ของครูงานครูเนี่ยเป็นงานแก้ทั้งนั้นเลยเหมือนกับ
แล้วเวลาหนูนั่งร้องเพลงหนูจะร้องไม่ได้ด้วยหนูต้องยืนอย่างเดียว
การนั่งร้องเพลงน่ะมันเป็นเรื่องยาก มาก
ค่ะ
กว่าการยืนร้องการยืนร้องมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วเพราะว่า ร่างกายเราเนี่ย จะต้องเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะคะในขณะร้องเพลงจะไม่ใช่ใช้แค่ปากอย่างเดียว มันจะใช้กล้ามเนื้ออวัยวะข้างในด้วยใช้ปอดใช้กระบังลมใช้ การออกจากช่องทางของลมก็คือหลอดลมหลอดเสียงโดยมีปากเนี่ยเป็นตัว control มัน control คืออยู่ที่เราอ่ะอ้าปากรูปไหนแล้วเราออกเสียงคำไหนบางคำก็ให้น้ำหนักมันบางคำก็เบาบางคำก็หยอดบางคำก็ลากไปยาวๆบางคำก็เปิดปากเพื่อให้มันพุ่งพลังออกมาดังนั้นเนี่ยทุกๆอย่างจึงต้อง connect กันหมดเชื่อมโยงกันแต่ถ้าเรานั่งร้องเมื่อไหร่เนี่ยค่ะ แค่เรานั่งเนี่ยการหายใจเนี่ยก็ยากกว่าการยืนแล้วนึกออกใช่ไหมคะว่า คนที่นั่งร้องเพลงได้เนี่ยต้องฝึกมา ประมาณหนึ่งเพราะท่านั่งเนี่ยมันก็ทับในช่วงของ ลมที่จะเก็บไว้ละยิ่งนั่งร้องยิ่งต้องเกร็งกล้ามเนื้อมากขึ้นต้องฝึกค่ะจริงๆแล้วส่วนใหญ่ร้องเพลงต้องยืนร้องนอกจากนักร้องอาชีพที่จะต้องร้องแบบร้านอาหารแบบนั่งฟังเป็นอะคูสติกถูกไหมคะนักร้องก็จะต้องนั่งเนาะอันนั้นคือถูกบังคับให้นั่งเลยอะอาจจะเป็นเก้าอี้สูงหรือคนที่เขาต้องตีคาฮองไว้ด้วยแล้วเขาต้องร้องไว้ด้วยพวกนั้นเก่งนะเพราะเขาต้องโน้มตัวลงไปเพื่อตีคาฮอง
อืม
แล้วไอ้ช่องทางที่ลมมันจะออกมันถูกกดเอาไว้ จากท่าที่เขาต้องนั่งค้อมตัวไปเพื่อจะตีไอ้กล่องนั้นอะ นึกออกไหมคะเนี่ยพวกนี้ยิ่งเก่ง แต่ต้องฝึกอะค่ะ อย่างครูเนี่ยครูนั่งร้องได้โอเคเพราะว่าครูเคยนั่งร้องมาก่อนแต่ว่าจริงๆแล้วยืนร้องดีกว่า ยืนร้องดีกว่า ถ้ามันจำเป็นจริงๆที่จะต้องนั่งร้องเนี่ย มาเรียนเรื่องการหายใจแล้วคุณจะทำมันได้แล้ววันนี้
อืม
อยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่ดูอยู่บ้างคะ
ก็ ขอบคุณคุณครูมากๆนะคะที่ให้ความรู้วันนี้
ยินดีค่ะ
ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนตั้งใจหมั่นฝึกฝนค่ะ
ต้องฝึกฝนค่ะการทำซ้ำทำบ่อยทำให้เกิดความช่ำชองค่ะไม่ใช่ว่าวันนี้ครูมานั่งเป็นครูครูไม่ฝึกฝนทุกวันครูก็ยังต้องร้องเพลงครูก็ยังแบบ
ค่ะ
ฟังเพลงเยอะมากๆเลยการฟังเพลงเยอะก็เป็นการฝึก ear training เพราะว่าโน้ตแต่ละ เพลงโน้ตแต่ละแนวเพลงประเภทของเพลงเนี่ยก็แตกต่างมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความแข็งแรงในการจับความเสถียรของโน้ต เวลาสมมุตินักเรียนมาเรียนร้องเพลงกับครูครูไม่ต้องจับเครื่องดนตรีก็ได้ครูจะบอกว่าเพี้ยนครูจะรู้เลยคือหูทิพไปแล้วอะนิดนึงครูจะบอกเพี้ยนอย่างเงี้ยค่ะครูก็จะรู้เลย ค่ะก็วันนี้ก็ยินดีด้วยแล้วก็ขอบคุณมากๆที่แบบมาที่หน้าจอนี้มาแชร์ความรู้ด้วยกันนะคะหลายๆคนเนี่ยอายความรู้แต่จริงๆแล้วนะครูบอกว่า ถ้ายิ่งให้เรายิ่งได้ มันมีคนที่เป็นปัญหาเหมือนคุณอีกเยอะเลยอะแต่ว่าไม่รู้ไม่กล้าถามแต่พอคุณมาคุยกับครูวันนี้แล้วเขาบอกเออใช่ฉันก็ทำเนี่ยร้องอยู่ตรงนี้เหมือนกันเนี่ยฉันก็เพิ่งรู้อ๋อเหรอนึกออกไหมคะแล้วคุณก็ได้สร้างประโยชน์กับคนอื่น แล้วเขาก็อ๋อแล้วเขาก็แบบเออขอบคุณว่ะที่เธอแบบ มาไลฟ์อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะครู
โอเคค่ะสวัสดีค่ะก็สนุกสนานกันไปแล้วก็ได้ความรู้กันเต็มๆไปด้วยนะคะกับสอนสดผ่าน
ค่ะ
Skype คือผ่านออนไลน์นะคะใครที่สนใจอยากจะเรียนออนไลน์ผ่าน Skype อย่างนี้ก็ได้นะคะครูมีอุปกรณ์การสอนเพื่อจะสร้างความเข้าใจกับคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถเดินทางมาเจอตัวต่อตัว ที่บ้านครูได้นะคะก็สามารถเรียนรู้ผ่านออนไลน์ได้สอบถามกัน inbox ได้เลยนะคะสำหรับคนที่สะดวกโทรก็ 0826593949 โทรหาครูโดยตรงได้เลยขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการร้องเพลงและเสียงเพลงค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ติดตามคลิปความรู้ดีๆได้ทุกช่องทาง Facebook Page ครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี .com เทคนิคดีๆที่ใครๆก็โอเค ช่อง YouTube ครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี .com Instagram ร้องเพลงดี by ครูจ๊ะเอ๋หรือ TikTok @ครูจ๊ะเอ๋_ ร้องเพลงดีใครที่ต้องการเรียนร้องเพลงโทรสอบถามโดยตรงที่เบอร์ 082-659-3949 หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.ร้องเพลงดี.com ค่ะ